ข้าวเก็บเยอะๆ มาจากนี่ หลายโพดโอ้เก็บหมดดอก เชี่ยใหม่กับเฟียอยู่เนี่ยโอ้อ้าวขาดไป นี่บกหนึ่งอยู่นี่ บกยังไงบุละ ตัดไม้ตัดใบก็ได้ไม่ได้เก็บเห็ดกับเขาบัด ยากคนล่างได้บัดคนเก็บบางอย่างเด้อ แกงมาเป็นปะ ผู้เฒ่ายาอยู่บ้านเขาแกง ฮักเบิดเหรอ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปให้ป้าเขาแกคัดนะเราเป็นคนเก็บ ให้คนอยู่บ้านเขาคัดเอา พี่เขาอาจจะมืออ่อนกว่าผู้ชาย โอ้พี่นะแต่กระสอบอยู่ ให้เป็นดอกยังไงเนาะ
น้อยบอกน้อยบอกนี่ละ
อันนี้มันใหญ่สมัยนี้วะนี่ มันใหญ่ดอนดอน ตัวน้อยก็แซ่บเด้หมกเนาะ
ยากก็ ขัดนี่ละ
เว้ยเราผู้เฒ่าอยู่สามคนอยู่บ้าน เฮียงูจ้าเขาก็มานี่แหละ เมียเขาเอิ้นเองสินะ เศรษฐี ลัมโบกินี่นี่ บ้านเขา ฝุ่นมันกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้ใหญ่บ่
อยู่ป่า
นี่อันนี้มันบานเนี่ยหน้ามันบานตัวน่ะ
อยู่บ้าน
พี่แม่อยู่ข้างแม่เมื่อตัวนี้แม่ โอ้ข้างคอนนี่ พุ่นน่ะ โอ้ โหอยู่ข้างคูน้ำแม่ อียะ
เก็บบ่เบิดดอก
โอ้ ลาข้าวโพด ตายตาย พี่ โอ้ พุ่น น้ำขอนใหม่เว้ย รังบูมตัว เฮ้ย รังบูมขึ้นมานี่
ขืดเลย
เออ พูดอ่ะ เนี่ยลงไปเห็นเลยวะ ได้ล่ะ
พวกกุ้งแป้ง เป็น
อ่ะเก็บอีกก่อน ไม่ได้ตื้มกัน เขาไม่ได้ล่างหรอกวะ เก็บไปให้คนอยู่บ้านเราล่าง ทาวิโอความนี่นี่ มือก็แตก ฝาดกูไม่ว่าฉัน ต้นไหน นี่มันตัดมันยากหรอกแต่ เก็บมือเนาะ คนมันคุ้นเคย
ว่าอยู่เก็บนี่
นี่เกายุ่งอยู่นี่เอ้ายุ่งกัดยุ่งไหล นี่ป้าอยู่ของฉันล่ะ นี่เขายุ่งกัดตัวนี้ พูดน่ะแดงกระถืบอยู่ กลับไปค่อยไปทายาเอา เอาดมคุมดีๆ จะมีแต่ไข่หรอวะ ในโป้งหนึ่งหมดละให้หน้าเพิ่นให้หน้ามันเก็บเอา ตอนนี้ก็ถ่ายวิดีโออยู่
เก็บตกใจเย็นตรงนี้
แม่นผมหอนเมื่อยไหม แต่มือแตกไปเลย
คือฝนนี่ ดับเลยเด้
ความฝนลงไปถึงตายเลยบ่
ยุบลง
ยุบเลย นั่นหน้าก็ฝากเก็บที่สัน พูดมันข้างๆแม่ข้างๆคู่แม่ โอ้ยทำนี่ได้มกหนึ่งนะ
นี่ตรงนี้ยัง
นี่นะเก็บเล่นๆได้นี่ ในน้ำเก็บเอา เดี๋ยวขอไปหา บ้าน เสียก่อน จ่ายเงินเลยบ่ ตอนทำไมมือแตกครับ พี่ บ้าน เก็บเมน้ำ นี่โดมเข้าไปหาแกก็ได้ไป เดี๋ยวลุงลองนอกบอกว่าเสร็จแล้ว อยู่ในบ้านน่ะแหละ เฮ็ดหลายขนาดเลยครับเฮ็ดปวกแม่ แต่ว่าอยู่ในป่ามันมีเลยน่ะ ฮะ ใส่ก็ ฮะ
เขาก็มี
บ่แม่นอยู่ในป่านี่แม่ผมทางป่ามาหั่นแม่ บ่มีแม่พี่แม่มันใหญ่ๆแม่
มีคนปวก มีคนปวก มีคนปวก
อยู่มาเลยเนาะ พ่อละให้น่าจัดการเอา
มันโง่เป็นแง่บ่ได้
ไม่ต้องเอาโตหน่อยๆมานั่งยิบทีละหน่อยทีละหน่อย
ต้องให้คนเขาเราเก็บเอา
โอ้ย มันใหญ่ทำนี่เห็นป่ะนี่ มันใหญ่อีกแล้ว นี่มันกำลังออก นี่ไง เป็นยุบเป็นยุบอยู่ครับนี่ดอกก็ขาวนี่ นี่ไทยต้องไทยไก่ ถ้าไทยไก่มันไม่เห็นเพราะว่ามันดอกมันหน่อย มกกำลังจะแซ่บได้เลยเนาะ อุ้ยมันดอกแม่ สุดยอดเลยขึ้นมันขึ้นน้ำมันขางโพ้นนี่ขาวๆนี่แม่นมันหลด กระทายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ซ่ากันหรอวะพุ่นน่ะ เก็บเอาไว้ดอกมือแตก ตัดต้นไม้มือแตกพุ่นน่ะ แตกหมดเลย มือฉีก ต้องใจเย็นเนาะครับ โอ้โอเคครับเดี๋ยวกลับก่อนเด้อครับมัน ปุ้ยอยู่ในโพนนี่ก็แม่นนี่น่ะ ว่าสิหยุดท้ายกับท้ายนี่แม่ เชื่อมันเต็มไม่ยาวอยู่น่ะ เออ ไล่ขนาดนี้ พุ่นน่ะ โอ้ คือไรครับ แถวนี้มันเป็นเสือมันเนาะ เสือเห็ดโอเคฉันมีแล้วครับบาทนี่ จะได้หยุดเอา